สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ ข่าวจาก BBC ที่บอกว่ามีชาวเกาหลีเหนือหลายพันคน ถูกส่งไปทำงานที่รัสเซีย ใช้คำว่าสภาพเยี่ยงทาส เพราะว่ารัสเซียเกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานครั้งใหญ่ และที่ขาดแคลนแรงงานครั้งใหญ่นี้เกิดจากสงครามยูเครน เมื่อรัสเซียต้องส่งทหารไปทำสงครามเป็นจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงงานครับ แรงงานในภาคต่างๆนั้นขาดหายไป เมื่อขาดหายไปแล้วใครทดแทน ปรากฏว่าพันธมิตรเกาหลีเหนือครับ เพราะว่าประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีคิมจองอึนเกาหลีเหนือนั้นเขาซี้กัน ประกาศบ่อยครั้งเลยครับว่าเราคือพี่น้องร่วมสายเลือด ร่วมอุดมการณ์ทำสงครามในยูเครน คิมจองอึนก็ส่งทหารไปช่วยนะครับ ตัวเลขจริงๆส่งไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ แต่ว่าส่งไปหลายพันคนทีเดียว และก็ไปรบกันแถวเคิร์สกแถวแนวหน้าอยู่ใกล้กับยูเครนเลยครับ ส่วนประสิทธิภาพสมรรถภาพของทหารเกาหลีเหนือที่ช่วยทหารรัสเซียรบเป็นอย่างไรนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะประเมินได้เพราะไม่มีข้อมูลเพียงพอ แต่กรณี BBC ไปสัมภาษณ์เกาหลีเหนือที่บอกว่าถูกส่งไปที่นั่นทำงานเยี่ยงทาสนั้นเป็นข่าวที่น่าสนใจ BBC บอกว่าเข้าใจว่าในท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะมีการส่งเกาหลีเหนือกว่า 50,000 คนนะครับ ไปทำงานที่รัสเซีย เพราะว่าตราบที่สงครามยูเครนยังไม่จบ แรงงานรัสเซียในอุตสาหกรรมต่างๆก็ยังขาดแคลนอยู่ เมื่อขาดแคลนก็ต้องหามาชดเชย เมื่อชดเชยแล้วประเทศทั่วไปส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ง่ายๆครับที่รัสเซียจะเอามาทำงานทดแทนแรงงานที่หายไป เพราะว่าหนึ่งเรื่องภาษาสองสภาพการทำงานสามแรงงานต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปที่ตะวันออกกลาง อิสราเอล ประเทศที่เขามีระบบเปิด ประเทศที่มีเรื่องสวัสดิการพอสมควรและประเทศที่มีอะไรที่ค่อนข้างจะตรวจสอบได้ ดังนั้นรายงาน BBC เรื่องนี้จึงต้องเรียกว่าฮือฮาพอสมควรครับ เพราะว่ารัฐบาลรัสเซียขอความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือบ่อยครั้งเลยครับ นอกจากเรื่องสู้รบ อาวุธด้วย ขีปนาวุธ กระสุนปืนใหญ่ แม้กระทั่งทหารก็ต้องส่งมาช่วย เจ้าหน้าที่ข่าวกรองเกาหลีใต้บอกกับ BBC แหล่งข่าวของ BBC ถ้าเป็นเกาหลีเหนือตรงเลยคงจะยากพอสมควร ฉะนั้นข่าวกรองเกาหลีใต้เขาใกล้ชิดและเขาสืบเสาะตลอดเวลา BBC บอกว่าข่าวกรองเกาหลีใต้บอกว่ารัสเซียกำลังอาศัยแรงงานเกาหลีเหนือมากขึ้นตลอดเวลา เพราะว่าชาวรัสเซียที่เป็นแรงงานจริงๆเนี่ยเสียชีวิตไม่น้อย และถึงแม้จะไม่เสียชีวิตบาดเจ็บก็ต้องออกไปสู้รบที่แนวหน้า และปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือคนรุ่นหนุ่มสาวของรัสเซียเมื่อเกิดสงคราม สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือถูกเกณฑ์ทหาร ก็เลยหลบลี้หนีออกมาจากรัสเซียเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ไปกระจายตัวกันอยู่ในที่ต่างๆ BBC บอกว่านอกเหนือจากได้ข่าวกรองจากเกาหลีใต้แล้วเนี่ย ก็ยังสัมภาษณ์เกาหลีเหนือบางคนด้วย เกาหลีเหนือเนี่ยบอกว่า 6 คนที่หลบหนีออกจากรัสเซียตั้งแต่สงครามเริ่มต้นใหม่ๆ และ BBC บอกว่าไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัฐบาลนักวิจัย และผู้ที่ให้ความช่วยเหลือแรงงานเหล่านี้ออกมาด้วย เพราะว่ามี NGO ที่ช่วยเหลือคนเหล่านี้ บอกว่ารายละเอียดเนี่ยผู้ชายเหล่านี้ต้องเผชิญกับสภาพทำงานที่ค่อนข้างจะแย่ เหนื่อยหนัก วิธีการที่เกาหลีเหนือควบคุมแรงงานเข้มงวดมาก เข้มงวดยังไง เกาหลีเหนือเข้มงวดอยู่แล้วล่ะ ไปถึงทำงานรัสเซียระบบก็ยิ่งค่อนข้างที่จะเคร่งครัด สิ่งที่เขาต้องการป้องกันคือไม่ให้แรงงานเหล่านี้หลบหนีครับ แน่นอนเลยว่าข่าวเรื่องคนเกาหลีเหนือหนีออกจากประเทศในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราก็ทราบดีเพราะประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือเนี่ยเดินข้ามเข้ามาหลบเข้ามาจนกระทั่งมาผ่านไทยเพื่ออะไร เพื่อจะได้ให้ส่งไปเกาหลีใต้ครับ เพราะว่าจากเกาหลีเหนือลงมาเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้ยากลำบากมาก ฉะนั้นก็หนีข้ามแดนมาจะเดินมาหรือจะแอบซ่อนมาผ่านจีนมาแล้วก็เข้ามาทางลาวเข้ามาในไทย ซึ่งข่าวกรองหลายๆชาติก็รู้ดีว่าเกาหลีเหนือนั้นมีเส้นทางหนีอย่างไร แต่นี่เป็นแรงงานครับ และถ้าถูกส่งไปรัสเซียแล้วยากแล้วครับที่จะหลบลี้หนีออกมาได้ ฉะนั้นก็ถูกควบคุมอย่างหนัก หนึ่งในคนงานเกาหลีเหนือที่คุยกับ BBC เขาสมมุติชื่อจินนะครับ บอกว่า เดินทางมาถึงตะวันออก ที่ไกลโพ้นของรัสเซียส่วนใหญ่จะส่งไป Far East ของรัสเซีย ก็ถูกคุมตัวคุมจากสนามบินเลยครับ ไปยังไซต์ก่อสร้างทันที และไม่ใช่ไปเฉยๆนั่งรถเมล์เป็นกลุ่มเป็นก้อนไปมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเกาหลีเหนือรปภ.ซึ่งประกบด้วย ประกบเสร็จแล้ว ห้ามคุยกับคน ห้ามมองอะไรด้วยก้มหน้าก้มตา เดี๋ยวไปถึงไซต์งานไปทำงานไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องถามอะไรมากไม่ต้องรู้อะไรมาก เจ้าหน้าที่ บอกว่า ถูกสั่งให้ทำงาน อยู่ใน ไซต์ก่อสร้างที่สร้าง อาคารอพาร์ตเมนต์ เป็นตึกสูง แล้วที่บอกว่าทำงานเยี่ยงทาสเนี่ย เพราะว่าทำงานวันหนึ่งถึง18ชั่วโมงเป็นไปได้เลยครับทำงานวันหนึ่ง18ชั่วโมง คนงานทั้งหมด6คนเกาหลีเหนือเนี่ยที่ BBC มีโอกาสสัมภาษณ์เนี่ย บอกว่า เป็นชีวิตที่แสนบัดซบ บัดซบจริงๆแสนสาหัส เอาง่ายๆคือตื่น6โมงเช้า แล้วก็ไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้างบังคับให้สร้างอพาร์ตเมนต์สูง ถึงตี 2ของวันรุ่งขึ้นมันเป็นไปได้ไหมทำงานตั้งแต่6โมงเช้าทำงานถึงตี 2ของวันรุ่งขึ้น อาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้หยุดนะ ปีหนึ่งหยุดได้2วันเท่านั้นเอง ถ้าเป็นจริงตามนี้ก็ต้องเรียกว่าโหดร้ายทารุณเป็นอย่างยิ่งไม่ต้องพูดถึงที่จะไปฟ้ององค์การอนามัยโลกหรอกครับเพราะว่าเกาหลีเหนือเขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจว่าใครจะไปกล่าวหาเขาใน องค์การระหว่างประเทศ BBC บอกว่าได้ใช้นามสมมุติของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์แน่นอนเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง บอกว่าตื่นขึ้นมา เรื่องที่น่ากลัวหวาดผวาที่สุด บอกว่าทำ แบบซ้ำเดิม6 โมงเช้าตื่น ทำงาน คงมีข้าวปลาอาหารกินนะครับบอกว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นก็โน่นเลยครับทำงานตลอด ไม่มี โอกาสได้คุยกัน หรือได้เสวนา ปีหนึ่งหยุด2 วันจริงๆเหรอครับนี่ไม่น่าเชื่อ แต่มันเป็นสิ่งที่ อย่างน้อยที่สุด พยานเหล่านี้เป็นคนบอก กับ BBC เองว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นจริงๆ เมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่ตามมาก็คือความทุกข์ทรมานของคนเหล่านี้ และที่ผ่านมาก็ไม่รู้จะไปบอกใคร เพราะว่ามันอันตรายทั้งสิ้น บอกว่าตื่นนอนขึ้นมาเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก คนงานคนหนึ่งบอก แต่ว่าหนึ่งในนี้เนี่ย6คนนี้คือคนที่โชคดีหน่อยนะครับหนีออกจากรัสเซียได้สำเร็จ บอกว่าทำงานหนักจนก็นิ้วมือเนี่ยติดกันแข็งเลยตอนเช้ากางไม่ได้เพราะว่าอ่อนเหนื่อยอ่อนทุกข์ทรมานจากการทำงานวันก่อน หนึ่งในคนงานเกาหลีเหนือบอกกับ BBC ว่าบางคนก็ที่ออกจากงานไปนอนกลางวันหลับไปทั้งที่ยืนอยู่ก็มีเขามันเหนื่อยไงมันเหนื่อยยากลำบากขนาดที่ว่าหมดเรี่ยวหมดแรงยืนหลับไปได้นะแต่ว่าระวังนะอย่าให้หัวหน้างานเจอหัวหน้างานเจอหลับแล้วเดี๋ยวโดนทุบเดี๋ยวโดนทุบเพราะว่ามันคือแรงงานทาสครับมันเป็นสถานการณ์อันน่าขยะแขยงมากหัวหน้าเจอปั๊บจะมีการทำโทษเหมือนกับว่าคือพูดง่ายๆคือหนึ่งในแรงงานที่คุยกับ BBC บอกว่าเหมือนตายจริงๆคือใกล้ตายมีชีวิตลมหายใจก็เหมือนตายไปแล้วเพราะสภาพการทำงานนี่มันโหดร้ายทารุณมีอาจารย์คนหนึ่ง BBC อ้างนะครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยดงอาของเกาหลีใต้ชื่ออาจารย์คังดงวานเดินทางไปรัสเซียหลายครั้งไปสัมภาษณ์คนงานเกาหลีเหนือนี่แสดงว่าต้องแอบซ่อนไปนะคนงานต้องอาจารย์คนนี้บอกคนงานเกาหลีเหนือในรัสเซียเนี่ยต้องเจอกับสถานการณ์ที่อันตรายกลางคืนไฟดับต้องทำงานในความมืด <laughs> คือพลังงานก็ไม่พออุปกรณ์นิรโทษนิรภัยเนี่ยนะอุปกรณ์นิรภัยก็มีน้อยมากอีกคนหนึ่งที่หลบหนีมาได้บอกว่าคนงานถูกกักบริเวณอยู่ในไซต์ก่อสร้างทั้งวันทั้งคืนเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงเกาหลีเหนือเฝ้าดูด้วยรปภ.หรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเป็นคนเฝ้าดูนอนในตู้คอนเทนเนอร์ที่แสนสกปรกแออัดยัดเยียด มาลงมาแรงเต็มไปหมด หรือไม่ก็นอนอยู่บนพื้นอาคารอพาร์ตเมนต์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นแหละ มีผ้าใบคลุมกรอบประตูป้องกันความหนาวเย็นแค่นั้นเองนี่ หนึ่งในคนงานที่ BBC สัมภาษณ์เล่านะครับ ว่าเคยตกจากไซต์งานก่อสร้าง สูงขึ้นไปประมาณ4 เมตร และหน้าเนี่ยกระแทกพื้น จนหมดสภาพทำงานไม่ได้ แต่หัวหน้างานก็บอกโนพักไม่ได้ ออกไปจากไซต์งานไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ ยังไม่อนุญาตเลยนะครับโหดร้ายกันขนาดนี้จริงๆนี่คือรายงาน BBC ที่ทำให้เราเห็นว่าโอ้เกาหลีเหนือนี่ต้องไปช่วยรัสเซียรบมิหนำซ้ำยังต้องเอาแรงงานไปทำงานรับใช้ รัสเซียด้วย เรื่องนี้มีรายละเอียดที่น่าติดตามมากนะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้ยังมีหรือแรงงานทาสอย่างนี้ ปัญญาและประดิษฐ์เข้าไปเกาะติดเรื่องรายงาน BBC นี้จะมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังครับว่าคนงานเกาหลีเหนือเหล่านี้เล่าให้ BBC ฟังอย่างไรและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็มีข้อมูลอย่างไรเกี่ยวกับสถานภาพแรงงานเกาหลีเหนือในรัสเซียครับปัญญาครับ ปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ น่าสนใจมากๆมาคุยกันครับ เป็นเรื่องจาก BBC News ไทยเกี่ยวกับแรงงานชาวเกาหลีเหนือนะครับ หลายพันคนเลยที่ตอนนี้ไปทำงานอยู่ในรัสเซีย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่รัสเซียกำลังทำสงครามกับยูเครน แล้วก็ขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลย
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าชีวิตพวกเขาเป็นยังไง ทำไมถึงยังมีการส่งแรงงานไปได้ ทั้งที่มีมาตรการคว่ำบาตรอยู่ แล้วทางการเขาควบคุมคนเหล่านี้ยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือที่ดูจะใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องทหาร แต่รวมถึงเรื่องกำลังคนนี่แหละค่ะ บทความนี้ก็ให้ภาพค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน
ครับ เปิดประเด็นแรกเลย ในบทความบอกว่ามีแรงงานเกาหลีเหนือเนี่ยหลายพันคน
ค่ะ อาจจะเยอะถึง 50,000 คนเลยนะคะ
โห50,000 คน ทั้งที่จริง ๆ แล้วตั้งแต่ปี 2019 สหประชาชาติก็มีมติห้ามชัดเจนเลยนี่ครับ เรื่องส่งแรงงานเนี่ย เหมือนจะพยายามตัดเงินทุนโครงการนิวเคลียร์ของเขา
ใช่ค่ะ มีมติห้ามชัดเจนเลย แต่ ดูเหมือนว่ารัสเซียกับเกาหลีเหนือก็ยังหาช่องทางกันจนได้นะคะ
หาช่องทางได้ ยังไงครับ
ค่ะ อย่างเช่นการใช้วีซ่าประเภทอื่นแทน เช่น วีซ่านักเรียนหรือวีซ่าท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ
อ๋อ เลี่ยงบาลีว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วตัวเลขปี 2024 ล่าสุดนี่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 12 เท่าเลยนะคะสำหรับวีซ่าลักษณะนี้
12 เท่า
ค่ะ มันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่ารัสเซียต้องการแรงงานกลุ่มนี้มากจริง ๆ ผู้เชี่ยวชาญในบทความก็บอกว่าเพราะแรงงานเกาหลีเหนือเนี่ยขึ้นชื่อว่าค่าแรงถูกทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยสร้างปัญหาเท่าไหร่
พอพูดถึงทำงานหนักในบทความนี่ใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ บอกว่าสภาพการทำงาน เยี่ยงทาสเลย มันหนักขนาดไหน พอจะมีตัวอย่างจากคำสัมภาษณ์ไหมครับ
คือหนักหน่วงมากจริง ๆ ค่ะ มีคนงานเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำงานวันละ 18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมง
ค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้ายาวไปถึงตี 2เลย
โอ้โห แล้วพักตอนไหนครับเนี่ย
แล้วได้หยุดจริง ๆ แค่ปีละ 2 วันเท่านั้นเองค่ะ
ปีละ2 วัน
ค่ะ ลองนึกภาพตามดูสิคะ สภาพแวดล้อมที่ทำงานก็อันตราย โดยเฉพาะพวกไซต์ก่อสร้างเนี่ย ขาดอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย คือแบบว่าเสี่ยงมาก
อือหือ
บางคนต้องไปนอนในตู้คอนเทนเนอร์เก่าๆ สกปรกสกปรก หรือบางทีก็ในตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จเลยก็มีค่ะ
อือหือ ฟังดูแย่มากเลยครับ
มีกรณีหนึ่งที่ คนงานตกจากที่สูง 4 เมตรนะคะ บาดเจ็บ แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
โห ไม่ไปโรงพยาบาลอีกเหรอครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องการควบคุมล่ะครับเพราะบอกว่าเข้มงวดมากนี่ขนาดไหน
เข้มงวดมากจริง ๆ ค่ะ คือจะมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของเกาหลีเหนือเองเนี่ยตามประกบเลย คอยควบคุมตลอดเวลา
อ๋อ มีคนของเขามาคุมเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ห้ามติดต่อกับคนนอกพื้นที่ทำงานหรือคนท้องถิ่น ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ถูกจำกัดบริเวณเหมือนอยู่ในค่ายกึ่งๆ เลยค่ะ
โห
ส่วนเรื่องเงินเรื่องรายได้นี่ก็น่าสนใจนะคะ คือรายได้ที่หามาได้เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะถูกหักเป็นสิ่งที่เรียกว่าค่าสิทธิ
ค่าสิทธิคืออะไรครับ
อธิบายง่าย ๆ ก็เหมือนค่าความภักดีหรือค่าธรรมเนียมให้รัฐบาลเปียงยางอะค่ะ
อ๋อ หักเข้าหลวงก่อนเลย
ใช่ค่ะ ส่วนที่เหลืออีกนิดหน่อยเนี่ย คนงานก็ยังไม่ได้ทันทีนะคะ
อ้าวแล้วได้ตอนไหนครับ
จะได้ก็ต่อเมื่อทำงานครบสัญญา แล้วเดินทางกลับประเทศแล้วเท่านั้นค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือน กลไกป้องกันการหลบหนีไปในตัวด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกันไม่ให้หนีว่างั้นเถอะ แล้วเห็นว่ามีการอบรมเรื่องอุดมการณ์อะไรพวกนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีการเพิ่มชั่วโมงอบรมด้านอุดมการณ์แล้วก็มีกิจกรรมที่เรียกว่า การวิพากษ์วิจารณ์ตนเอง หรือวิจารณ์เพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นประจำเลยค่ะ เพื่อตอกย้ำความภักดี แล้วก็ควบคุมความคิดด้วย
ฟังดูชีวิตมันบีบคั้นมากเลยนะครับ แล้ว ทำไมพวกเขายังถึงตัดสินใจยอมไปทำงานที่นั่นล่ะครับ ในบทความมีพูดถึงคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่เครื่องจักรพูดได้
อืม คือตอนแรกหลายคนก็คงหวังไว้นะคะ ว่าไปแล้วมันจะเป็นโอกาสให้หนีความยากจนที่บ้านเกิดได้
ครับ ก็คงหวังอย่างนั้น
แต่พอไปเจอสภาพความเป็นจริงเข้า มันก็ ต่างจากที่คิดไปมากเลย รายได้จริง ๆ ที่ถึงมือเนี่ยน้อยกว่าแรงงานชาติอื่น ๆ ในรัสเซียด้วยซ้ำนะคะ
โอ้น้อยกว่าชาติอื่นอีก
ค่ะ ความรู้สึกเหมือนเป็นแค่เครื่องจักรพูดได้ที่คุณว่าเมื่อกี้มันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังได้ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วการหนีล่ะครับ ยากไหม
การหลบหนีก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เพราะทางการเขาก็รู้ทัน คุมเข้มเรื่องการใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น การติดต่อโลกภายนอก การออกจากไซต์งานคือคุมหมดเลย
อืม
ทำให้ตัวเลขผู้หลบหนีเนี่ยลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา
ลดลงครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ แสดงว่าคุมเข้มได้ผลจริงๆ
ค่ะ
แล้วมันมีอีกประเด็นที่ น่ากังวลเหมือนกันนะครับ คือมีความเป็นไปได้ไหมว่า แรงงานเหล่านี้อาจจะถูกส่งต่อไปทำงานในดินแดนยูเครนที่รัสเซียยึดครองอยู่
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเขาก็มองว่าแรงงานกลุ่มนี้อาจจะกลายเป็นเหมือนมรดกที่ยั่งยืนจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างคิมจองอึนกับปูตินนะคะ
มรดกที่ยั่งยืน
ค่ะ
คือหมายความว่า แม้สงครามยูเครนจะจบลง แรงงานเหล่านี้ก็อาจจะยังถูกส่งไปทำงานฟื้นฟูในพื้นที่ขัดแย้งเหล่านั้นอยู่ดี ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวเหมือนกันนะครับ ที่ว่าทางการรัสเซียในบางภูมิภาคที่อยู่ติดกับยูเครน ก็แสดงความสนใจอยากจะนำเข้าแรงงานเกาหลีเหนือไปช่วยฟื้นฟูความเสียหายจากสงคราม
อ๋อ มีความต้องการในพื้นที่เหล่านั้นด้วย
ใช่ครับ
สรุปแล้วนะคะเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันเผยให้เห็นภาพใหญ่ของระบบการส่งออกแรงงานที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ คือเกาหลีเหนือก็ได้เงินตราต่างประเทศที่เขาต้องการมากๆ
ครับ
อันนั้นคือเป้าหมายหลักเขาเลย
ส่วนรัสเซียก็ได้แรงงานราคาถูกมาเติมเต็มส่วนที่ขาดไปในช่วงสงคราม แต่ทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นบนความทุกข์ยาก สภาพการทำงานที่แย่มากๆ แล้วก็การควบคุมอย่างเข้มงวดของแรงงานเหล่านั้น
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าชวนคิดต่อจริง ๆ ก็คือ ระบบการใช้แรงงานในลักษณะนี้ ที่มันดูเหมือนจะปรับตัวหาช่องทางดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ แม้จะมีมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติก็ตาม
ครับ มันจะส่งผลยังไงต่อภาพรวม
ค่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาวอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองในมิติของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ความท้าทายต่อการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศจริง ๆ จังๆอะค่ะ
อืม เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเลยค่ะณตอนนี้
นี่คือปัญหาเลย ว่าใครก็ไปห้ามไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันชาวเกาหลีเหนือก็ไม่มีทางเลือก แต่สงคราม ยูเครนก็ไม่จบง่ายๆ ประธานาธิบดีปูตินจะเจอกับประธานาธิบดีทรัมป์วันศุกร์นี้ที่阿拉สกาจะจบไหม คนส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะจบ ทหารเกาหลีเหนือยังรบอยู่ในรัสเซียไหม นี่ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ คนงานเกาหลีเหนือไปทำงานเยี่ยงทาสที่รัสเซีย ทหารเกาหลีเหนือมาช่วยรบในยูเครนเนี่ยทั้งสิ้นทั้งปวงนี้ เรากำลังเห็นอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ ผมชวนอาจารย์เอคุยครับ สวัสดีครับ อาจารย์เอครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
ครับ ผมสุทธิชัยหยุ่นนะครับ อาจารย์เอคุณคืออาจารย์เอนะครับ
<laughs> ครับ คุณสุทธิชัยหยุ่น ใช่เลยครับ ผมอาจารย์เอเอง รอบนี้มาด้วยพลังเต็มเปี่ยมเลยนะครับ มีอะไรน่าสนใจอยากกันต่อไหมครับ
ผมกำลังตรวจสอบข่าว BBC เขารายงานว่ามีชาวเกาหลีเหนือหลายพันคนถูกส่งไปทำงานในสภาพเยี่ยงทาสในรัสเซีย เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานครั้งใหญ่ เป็นผลพวงจากสงครามยูเครนครับอาจารย์เอ
ข่าวจาก BBC ที่ว่านี้สะท้อนสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าสะเทือนใจ ชาวเกาหลีเหนือหลายพันคนถูกส่งไปทำงานในรัสเซีย ในสภาพที่ถูกเปรียบเป็นเยี่ยงทาสเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งเกิดจากสงครามในยูเครน ที่ทำให้รัสเซียสูญเสียกำลังคนจำนวนมาก ทั้งจากทหารที่เสียชีวิต บาดเจ็บ หรือหนีการเกณฑ์ทหาร ผมมองว่าประเด็นนี้มีหลายมิติที่น่าสนใจ ก่อนอื่น จากข้อมูลที่มีเกาหลีเหนือส่งแรงงานไปรัสเซียราวสุภา56 ในปี 2568 ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 12 เท่าจากปีก่อน ส่วนใหญ่ทำงานในไซต์ก่อสร้างรัสเซียตะวันออก ไกลแต่ก็มีแผนจะส่งไปเมืองใหญ่อย่างมอสโกด้วย ยังไขการทำงานโหดมาก ตื่น6 โมงเช้าทำงานถึงตี 2วันหยุดแค่ 2 วันต่อปี แถมยังถูกควบคุมเข้มงวดโดยเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือ เงินเดือนส่วนใหญ่ถูกส่งกลับไปรัฐบาลเกาหลีเหนือเป็นค่าความภักดี แรงงานได้เงินจริงๆ แค่ส่วนน้อยตอนกลับบ้านเท่านั้น นี่ยังนับสภาพความเป็นอยู่ที่แย่มาก ยังนอนในตู้คอนเทนเนอร์ซุปเปอร์โกหรือพื้นอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ ที่สำคัญ การส่งแรงงานครั้งนี้ขัดต่อมติสหประชาชาติ28เป็นห้าม จ้างแรงงานเกาหลีเหนือในต่างประเทศ ตั้งแต่ปี 2562 เพื่อตัดเงินทุนที่อาจใช้พัฒนาอาวุธธนิบูลในยูเครน แต่รัสเซียกับเกาหลีเหนือดูเหมือนจะหลบเลี่ยง โดยใช้วีซ่านักเรียนทำให้แรงงานเข้าประเทศได้ผมมองว่าสถานการณ์นี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซีย โดยเฉพาะในช่วงที่รัสเซียต้องการทุกอย่างพยุงสงครามในยูเครน คุณ Suthichai คิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ มองว่ามันจะมีผลกระทบอะไรในระยะยาว หรืออยากให้ผมเจาะลึกด้านไหนเพิ่มไหมครับ
ผมคิดว่าอาจารย์เอคงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับทหารเกาหลีเหนือนะที่ไปช่วยรัสเซียรบเนี่ย มีข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแต่เราไม่รู้ว่าล่าสุดเนี่ยทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรบแล้วผลมันเป็นยังไง ได้ดีเสียชีวิตบาดเจ็บอย่างไร สงครามยูเครนก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบแสดงว่าทหารเกาหลีเหนือยังช่วยรบอยู่ใช่ไหม
เรื่องนี้มันร้อนแรงและซับซ้อนมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องแรงงานแต่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ และความสมดุลของอำนาจในสงคราม จากข้อมูลที่ผมมี เกาหลีเหนือเริ่มส่งทหารไปรัสเซีย โดยเริ่มจากประมาณ 1,500 คน ฝึกในรัสเซียตะวันออกเช่น ที่วลาดิวอสต็อก ก่อนจะขยับไปถึง 1,800 คน รวมทั้งหน่วยรบพิเศษ Storm Corps และล่าสุดมีรายงานว่าระหว่างเดือนกรกฎาคม 2568 ถึงต้นปี 2569 เกาหลีเหนืออาจส่งทหารเพิ่มอีก 3-30 มาแลรวมถึงวิราชวักและคนงานก่อสร้างอีก 5,000 ถึง 5,000 คน เพื่อช่วยในภารกิจทั้งการรบและงานก่อสร้างในพื้นที่อย่างแคว้นคุสซัก ซึ่งยูเครนเคยบุกเข้าไปยึดบางส่วนเมื่อกลางปี 2567 สิ่งที่น่าสนใจคือทหารเกาหลีเหนือถูกแต่งตัวในชุดทหารรัสเซีย และใช้เอกสารปลอมเพื่อซ่อนตัวตนเอง ซึ่งแสดงว่ารัสเซียและเกาหลีเหนือยังไม่อยากให้โลกเห็นชัดๆว่ามีการร่วมมือขนาดนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะทั้งสหรัฐนาโตและเกาหลีใต้ยืนยัน การมีอยู่ของทหารเหล่านี้แล้ว โดยเฉพาะในคุสซักที่มีการปะทะกับกองทัพยูเครนตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 ผลกระทบในสนามรบ ทหารเกาหลีเหนือช่วยรัสเซียได้เยอะในแง่กำลังคน การมีทหารเกาหลีเหนือมาช่วยทำให้รัสเซียไม่ต้องดึงทหารจากแนวหน้าตะวันออกในยูเครนมาป้องกันคุสซัก แต่ปัญหาคือทหารเกาหลีเหนือเสียหนักมาก มีรายงานว่าเกือบครึ่งของศึกมาแลที่ส่งไปถูกฆ่าหรือบาดเจ็บเพราะขาดประสบการณ์ในสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะการใช้โดรนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แถมสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศในยูเครนก็ต่างจากที่พวกเขาฝึกมาในไอฮอน ในมุมของเกาหลีเหนือ สิ่งที่ได้คือประสบการณ์การรบจริง ซึ่งกองของพวกเขาไม่ได้เห็นมานาน ตั้งแต่สงครามเกาหลีสิ้นสุดในปี 2465 นอกจากนี้ยังมีเงินและเทคโนโลยีจากรัสเซีย เช่นการพัฒนาขีปนาวุธหรือเทคโนโลยีอวกาศ ซึ่งอาจช่วยเกาหลีเหนือเพิ่มขีดทำความสามารถด้านนิวเคลียร์และขีปนาวุธในอนาคต ส่วนรัสเซียได้ทั้งกำลังคนและอาวุธจากเกาหลีเหนือ เช่นขีปนาวุธ KN-23 และกระสุนปืนใหญ่หลายล้านนัด ซึ่งช่วยพยุงการทำสงครามของปูติน แต่เรื่องนี้มันทำให้สถานการณ์โลกตึงเครียดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่เริ่มพิจารณาจัดส่งอาวุธให้ยูเครนโดยตรง ซึ่งจะเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้น ส่วนนาโต้ก็มองว่านี่คือการทำให้สงครามกลายเป็นปัญหาโลกมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่รัสเซียยูเครนแล้ว แต่มีเกาหลีเหนือเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ คุณสุทธิชัยมองยังไงครับ คิดว่าเกาหลีเหนือจะส่งทหารไปเรื่อยๆแบบนี้ หรือมีมุมไหนในเรื่องนี้ที่อยากให้ผมขยี้ต่อครับ
ผมคิดว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างคิมจองอึนเกาหลีเหนือกับประธานาธิบดีปูตินเขาสนิทกันมาก ดังนั้นถ้าปูตินต้องการช่วยความช่วยเหลือ คิมจองอึนก็ต้องส่งไปแหละทั้งแรงงานทั้งทหารนี่แหละ
ใช่เลยครับ คุณ Suthichai ประเด็นความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างคิมจองอึนกับปูตินนี่มันสำคัญมากจริง ๆ ดูจากท่าทีแล้วทั้งคู่เหมือนจะสนิทกันในระดับที่เรียกว่าพันธมิตรเพื่อผลประโยชน์ชัดๆเลยนะครับ คิมเคยไปเยือนรัสเซียเมื่อปี 2562 และล่าสุดปูตินก็ไปเยือนเปียงยางในปี 2567 ภาพที่ทั้งสองคนยิ้มแย้มเดินเคียงข้างกันมันบ่งบอกว่าความไว้ใจในระดับหนึ่ง ซึ่งไม่แปลกใจเลย คิมจะยอมส่งทั้งแรงงานและทหารไปช่วยรัสเซียแบบไม่ลังเล เพราะปูตินเองกำลังต้องการทุกอย่างที่เกาหลีเหนือให้ได้ไม่ว่าจะเป็นทหาร กระสุนหรือขีปนาวุธเพื่อพยุงสงครามในยูเครน ฝั่งคิมก็ได้ประโยชน์กลับมาเยอะ ไม่ใช่แค่เงินที่ได้จากรัสเซีย ยังมีโอกาสแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเช่นขีปนาวุธหรือแม้แต่ความช่วยเหลือด้านนิวเคลียร์จากรัสเซีย ซึ่งช่วยเกาหลีเหนือพัฒนาอาวุธของตัวเองได้ แถมการที่คิมส่งทหารไปรบยังเป็นเหมือนการฝึกกองทัพในสนามจริง ซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆในสถานการณ์ปกติ ผมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันแน่นแฟ้น เพราะทั้งคู่ต่างอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกโลกตะวันตกกดดัน รัสเซียโดนคว่ำบาตรหนักจากสงครามส่วนเกาหลีเหนือก็โดนมานานจากโครงการนิวเคลียร์เลยกลายเป็นว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรทำให้ทั้งคู่ยิ่งจับมือกันแน่น แต่ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้น คือถ้าคิมส่งทหารไปมากเกินไปแล้วสูญเสียหนักเหมือนที่เห็นในคุสซักอาจกระทบกำลังทหารในประเทศ หรือถ้าสถานการณ์ในยูเครนแย่ลงจนรัสเซียเสียเปรียบเกาหลีเหนืออาจจะถูกดึงให้ลงลึกไปด้วย ซึ่งจะยิ่งทำให้เกาหลีใต้และชาติตะวันตกมองเกาหลีเหนือเป็นภัยมากขึ้น คุณสุทธิชัยคิดว่าแบบนี้คิมจะยอมเสี่ยงส่งทหารและเกาหลีเหนือไปต่อเนื่องไหมครับ หรือว่ามีมุมไหนของความสัมพันธ์คิมปูตินที่อยากให้ผมเจาะเพิ่มไหมครับ
ดีเลยครับที่ อาจารย์เอเล่ามานี่เป็นเบื้องหลังข่าวที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า BBC รายงานเกาหลีเหนือทำงานเยี่ยงทาสนี่โหดร้ายจริงๆครับ ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์เอสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณสุทธิชัย เรื่องนี้มันโหดร้ายและน่าติดตามจริง ๆ อย่างที่ BBC รายงาน สภาพที่แรงงานเกาหลีเหนือเจอมันสะเทือนใจมาก แถมยังมีมิติการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนด้วย ขอบคุณมากที่ชวนคุยครับ สนุกและได้ขุดอะไรลึกๆกันดีเลย สวัสดีครับ
สวัสดี
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอ และนี่ครับคือรายงานเกี่ยวกับแรงงานเกาหลีเหนือที่ไปอยู่ที่รัสเซียและเป็นข่าวเพราะข่าวกรองเกาหลีใต้ และมีที่ NGO หลายฝ่ายนักวิชาการที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ทำให้เราเห็นอีกแง่มุมหนึ่งความสัมพันธ์เกาหลีเหนือกับรัสเซียที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ1ล้าน5แสนคน ผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ